สวัสดีเจ้า มาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันศุกร์ตี้ 3 พฤษภาคม 2567 เจ้า เฮามาดูรายงานสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนนะเจ้า ตะวานี้ตี้ภาคเหนือของเฮา มีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัดในต๋อนก๋างวัน โดยมีอุณหภูมิสูงสุดตะวานี้วัดได้ 43.8 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนเจ้า และตะวานี้ตี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง และมีรายงานความเสียหายในหลายพื้นที่เจ้า โดยมีฝนสูงสุดวัดได้ 41.9 มิลลิเมตร ตี้อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านเจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความฮ้อนปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน ลักษณะจาอี้จะเยียะหื้อภาคเหนือมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในต๋อนก๋างวันเจ้า ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้ฮ้อนเถิงฮ้อนจัดไว้ตวยเจ้า ประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ฉบับตี้ 3 เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณภาคเหนือ มีผลกระทบในช่วงวันตี้ 3 ถึง 7 พฤษภาคม 2567 ในช่วงวันตี้ 3 ถึง 5 พฤษภาคมนี้ จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา เคลื่อนผ่านภาคเหนือต๋อนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือต๋อนบน และส่วนในช่วงวันตี้ 6 ถึง 7 พฤษภาคมนี้ มีแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือต๋อนล่าง ในขณะตี้ประเทศไทยต๋อนบนมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด เยียะหื้อบริเวณภาคเหนือมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกเป๋นบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงก๋านอยู่ในตี้โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาตี้บ่แข็งแรง สำหรับป้อแม่ปี้น้องชาวเกษตรกร ควรเตรียมก๋านป้องกั๋น เตรียมความเสียหายตี้จะเกิดต่อผลผลิตทางก๋านเกษตรไว้ตวยเจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศแหม 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ตี้ภาคเหนือต๋อนบน มีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในต๋อนก๋างวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกเป๋นบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงฮาย ลำปูน ลำปาง แป้ และน่านเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37 ถึง 42 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ส่วนภาคเหนือต๋อนล่างมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในต๋อนก๋างวันเจ้า โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกเป๋นบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 28 ถึง 30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 39 ถึง 42 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ตี้ภาคเหนือของเฮา มีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัดในต๋อนก๋างวัน โดยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เจ้า โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกในบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้เจ้า ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงก๋านอยู่ในตี้โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ และสิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาตี้บ่แข็งแรง สำหรับป้อแม่ปี้น้องชาวเกษตรกร ควรเตรียมก๋านป้องกั๋น และระวังความเสียหายตี้จะเกิดต่อผลผลิตทางก๋านเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ตวยเจ้า หากมีข้อสงสัยอะหยังเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถโทรมาสอบถามกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร 053-277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า หรือติดต๋ามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน